เดี๋ยวเรามาฟังเสียงท่อ Burnout พร้อมกันดีกว่าครับ เมื่ออยู่ในเจ้าตัว Triumph เสียงจะเร้าใจแค่ไหนนะครับ
Everybody get your fucking hands up.
สวัสดีครับ ผมบีนะครับจากร้าน SaleBike Rama สองครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับการรีวิวรถต่างๆ ภายในร้านนะครับ วันนี้นะครับจะขออนุญาตพาทุกท่านนะครับผมมาชมกับรถซิ่งสไตล์ผู้ดีจากแดนอังกฤษนะครับกับเจ้าตัวนี้เลย Triumph Street Triple R นะครับเครื่องยนต์ หกร้อยเจ็ดสิบห้า ซีซี สามสูบ หนึ่งร้อยหก แรงม้า บอกได้เลยว่าเจ้าตั๊กแตนทางเรียบของเราคันนี้แรงสะใจแน่นอน รายละเอียดตัวรถเพิ่มเติมคันนี้จะเป็นยังไงนะครับสภาพตัวรถของแต่งมีอะไรมาให้บ้าง เดี๋ยวเราไปดูในคลิปเต็มพร้อมๆกัน แต่ก่อนอื่นเช่นเคยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ฝากกด subscribe กดแชร์และกดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูรีวิวตัวรถเต็มๆกันดีกว่าครับ ขออนุญาตพักเบรกไว้สักนิดนึงนะครับผมก่อนที่เราจะไปดูรีวิวตัวรถเต็มๆนะครับทางร้านนะครับต้องขออนุญาตแจ้งราคาก่อนเลย เพื่อให้ลูกค้าทุกท่านได้ตัดสินใจเลือกซื้อเจ้าตัว Triumph Street Triple R ของเราคันนี้ได้ง่ายมากขึ้นนะครับผม ราคานะครับผมสำหรับเจ้าตัว Triumph Street Triple R ของเราคันนี้นะครับเปิดจำหน่ายเพียงแค่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับผมกรณีการจัดไฟแนนซ์นะครับตัวนี้ฟรีดาวน์ครับส่วนตารางการผ่อนครับตัวนี้ สี่สิบแปด เดือนนะครับเพียงงวดละ ห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบเจ็ด บาทครับในส่วนของ หกสิบ เดือนนะครับงวดละ ห้าพัน กับอีก ห้าสิบแปด บาทครับค่าดำเนินการจัดไฟแนนซ์ตัวนี้โปรโมชั่นพิเศษให้นะครับลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเหลือเพียงแค่ หกพัน บาทนะครับจบทุกขั้นตอนครับ ฟังราคาไปเป็นที่เรียบร้อยนะผมสำหรับใครที่สนใจนะครับหรือหารุ่นนี้อยู่นะครับแนะนำรีบติดต่อเข้ามานิดนึงเพราะราคาที่เราเปิดไปออกตัวไว้เลยว่าไม่มีในท้องตลาดแน่นอนนะครับเดี๋ยวเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเรามาดูรีวิวตัวรถแบบเต็มๆกันเลยดีกว่าในส่วนแรกนะครับขออนุญาตเริ่มต้นในส่วนตัวเลขไมล์ก่อนเลยขออนุญาตเปิดกุญแจนิดนึงนะครับ ตัวนี้นะครับเลขไมล์วิ่งมาน้อยมากๆนะครับเลขไมล์วิ่งมาเพียงแค่ หนึ่งหมื่นสองพัน กิโลครับตรงนี้เรารับประกันไมล์แท้ให้ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับตัวรถคันนี้มาพร้อมกับกุญแจแท้จากศูนย์ถึงสองดอกคู่มือ book service ตัวนี้มีมาให้ครบนะครับเจ้าของเก่าดูแลรถดีมากๆครับเข้า service ศูนย์ตลอดครับในเรื่องของสีสันของตัวรถนะครับคันนี้สีเดิมทั้งคันไม่เคยเกิดอุบัติเหตุไม่มีแม้แต่ล้มแปะไม่มีแม้แต่รอยขนแมวครับตัวรถสภาพเรียกว่าไม่ต่างจากป้ายแดงกันเลยทีเดียวครับ เดี๋ยวเรามาดูออปชันนะครับที่ให้เดิมๆจากโรงงานกันก่อนดีกว่าครับว่าให้อะไรมาบ้างนะครับ อันดับแรกเลยขออนุญาตเริ่มต้นในส่วนของตัวระบบเบรกครับ ในส่วนของระบบเบรกนะครับผมของเจ้าตัว Triumph Street Triple R นะครับจะเป็นระบบเบรกแบบ ABS ครับปั๊มด้านหน้านะครับปั๊มล่างครับจะเป็นของ Nissin นะครับผมในส่วนของตัวมือเบรกด้านบนจะเป็นของ Nissin อีกเช่นกันครับปั๊มหลังนะครับตัวนี้ให้มาเป็นของ Brembo นะครับตัวนี้ระบบเบรกทั้งคันเบรกมั่นใจได้เลยครับผมโอเค มาดูในส่วนของตัวโช้คอัพกันบ้างดีกว่าครับโช้คด้านหน้านะครับเป็นโช้คหน้าหัวกลับแบบ upside down นะครับตัวนี้สามารถปรับตั้ง rebound ได้โช้คด้านหลังเป็นโช้คหลังแบบแกนเดี่ยวนะครับตัวนี้ของ Kayaba ครับตัวนี้สามารถปรับตั้งได้อีกเช่นกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของแต่งกันบ้างดีกว่าครับว่าของแต่งที่ให้มาคันนี้มีอะไรมาบ้างครับอันดับแรกจะอยู่ในส่วนของตัวการ์ดหม้อน้ำครับตัวนี้เป็นการ์ดหม้อน้ำแต่งนะผมของ เอ็ม เอ ดี นะครับตัวนี้เป็นการ์ดหม้อน้ำแต่งตรงรุ่นครับสังเกตดูว่าหม้อน้ำของเจ้าตัว Triumph Speed Triple R ของเรานะครับจะเป็นหม้อน้ำลักษณะแบบโค้งนะครับตัวนี้ก็เรียกว่าออกแบบมาได้โดดเด่นไม่ซ้ำใครนะครับผมมาดูในส่วนของแต่งอีกอย่างหนึ่งครับจะอยู่ในส่วนตัวด้านหลังนะครับเป็นท้ายสั้นแต่งตรงรุ่นนะครับมาพร้อมกับไฟสองป้ายทะเบียนแบบ แอล อี ดี ส่องสว่างกลางคืนมองเห็นป้ายทะเบียนชัดเจนนะครับผม นอกจากในส่วนของตัวป้ายทะเบียนนะครับเจ้าตัว Triumph Speed Triple R ของเราคันนี้นะครับยังมาพร้อมกับยาง Michelin หน้าหลังนะครับที่บอกได้เลยว่าดอกยางเหลือๆเอาไปใช้งานได้เลยนะครับพร้อมสายโค้งพร้อมออกทริปกันแน่นอนไฮไลท์ของเจ้าคันนี้ที่ผมบอกได้เลยว่าไม่ธรรมดามากๆครับหลายๆคนน่าจะเคยได้ยินท่อยี่ห้อ Burnout กันมาบ้างแล้วนะครับเจ้าตัว Triumph Speed Triple R ของเราคันนี้ครับความพิเศษของมันคือติดตั้งท่อของตัว Burnout เข้ามาด้วยครับตัวนี้บอกได้เลยว่าเสียงลั่นเร้าใจมากๆครับท่อ Burnout นะครับที่ดังขึ้นชื่อเรื่องเสียงดุดันนะครับมาเจอกับรถสามสูบขนาด หกร้อยเจ็ดสิบห้าซีซีผมบอกได้เลยว่าเสียงนี่ MotoGP ดีๆนี่เองนะครับเดี๋ยวเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับเดี๋ยวเราไปฟังเสียงท่อเสียงเครื่องยนต์รวมถึงการ test ระบบไฟต่างๆของตัวรถด้านนอกกันดีกว่าครับโอเคครับตอนนี้เราก็อยู่ด้านนอกกันเป็นที่เรียบร้อยนะผมเดี๋ยวเราฟังเสียงท่อเสียงเครื่องยนต์รวมถึงการ test ระบบไฟต่างๆของตัวรถกันดีกว่าครับอันดับแรกเลยขออนุญาตเปิดกุญแจสตาร์ทเลยครับ รอหน้าปัดเรือนไมล์ run จบสักครู่นะครับผมเจ้าตัว Triumph Speed Triple R ของเราตัวนี้นะครับเวลาสตาร์ทต้องกำคลัตช์สตาร์ททุกครั้งนะครับผมโอเคเดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทเลย โอเคนะครับผมเดี๋ยววนดูรอบคันกันดีกว่าครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาวนดูรอบคันพร้อมๆกันนะครับตัวรถสีเดิมสวยไร้ตำหนินะครับระบบไฟตัวนี้ติดครบทุกจุดนะครับ กาดมะน้ำนะครับมาครบๆครับ เครื่องยนต์เดินนิ่งๆเงียบๆนะครับผมเดี๋ยวดูรอบหน้าปัดการทำงานของตัวรถกันนิดนึงนะครับ โอเคเดี๋ยวขออนุญาตเปิดเครื่องให้ดูรอบการทำงานของตัวรถนิดนึงนะครับ ตัวนี้เป็นไฟ kit backlight นะครับตัวนี้นะครับมาหล่อๆครับโอเคขออนุญาต เราไฟติดครบทุกจุดนะครับตัวนี้ใช้ได้ครบหมดเลย เครื่องนิ่งๆจบๆครับ เสียงท่อตัวนี้นะครับบอกได้เลยว่ามาแบบเร้าใจนะครับสไตล์ MotoGP ครับ เดินมาดูๆครับผม ท้ายสั้นแต่งตรงรุ่นนะครับ ตัวนี้ มาพร้อมกับไฟสองป้ายแบบ แอล อี ดี ครับ มาส่องสว่างกันเลยทีเดียว ยางหน้าหลังเต็มๆครับ โซ่สเตอร์เหลือๆนะครับ ตัวนี้ใช้ได้อีกยาว พักเท้ามาหล่อๆนะครับ สังเกตดูนะครับผมเจ้าตัว Street Triple R ของเรานะครับ ตัวพักเท้านะครับ จะออกแบบมาให้คล้ายๆกับรูปตัว R นะครับ โอเค สีสวยสวยงามครับ กระจกเดิมนะครับ มาหล่อๆครับ ยางหน้าหลังตัวนี้เต็มๆอีกเช่นกันนะครับ มาหล่อๆพร้อมใช้สุดๆเลย สนใจยังไงติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวขออนุญาตดับเครื่องยนต์นะครับ ก็จบไปแล้วนะสำหรับคลิปรีวิวกับเจ้าตัว Triumph Street Triple R หกเจ็ดห้า ของเราคันนี้นะครับ รายละเอียดตัวรถเพิ่มเติมนะครับ รวมถึงตารางการดาวน์ผ่อนต่างๆ สามารถกดดูด้านล่างใต้คลิปได้เลย แล้ววันนี้ต้องลากันไปก่อนนะครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ